อ๋อเปิดภาพมาก็เดินล่องน้ำ บนเขาธรรมชาติบ้านเฮา ล่องน้ำพี่น้อง พาเดินล่องน้ำ บนเขาธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวยงามตามร่องน้ำลำคลอง หินงามน้องหินงาม ออกพรรษาแล้วน้ำจะเปิดแล้ว มีเฟิร์นพร้อม มีเฟิร์นตามหินด้วย ร่องน้ำ ทางน้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเฮา นี่นะน้ำอ่อยหินสวย หินสวยบนภูเขาธรรมชาติบ้านเฮา ทางน้ำไหล ทางไหลลงจากเขาธรรมชาติ หินสวยธรรมชาติบ้านเฮา หินงามหินงาม งามบ่พี่น้องงามบ่ หินสวยหินงามธรรมชาติบ้านเฮา ทางน้ำไหล ลงจากเขาธรรมชาติ บ้านเรา งามพี่น้องงามงาม งามครับคุณนะ น้ำน้ำไหลจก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  น้ำไหลจกจกเลย น้ำธรรมชาติ กระแตใต้ขอนกระแตใต้เขาก็ไหลขึ้น กระแตใต้เขาธรรมชาติบ้านเฮา ดอกไม้ ชมดอกไม้สวยดอกไม้งาม ดอกไม้งามตามแม่น้ำลำคลอง สวยงามสวยงาม บนทางน้ำไหล โอ้น้ำไหลลงจากเขาธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง สวยงามสวยงาม เดินล่องน้ำบนภูเขา ธรรมชาติบ้านเฮา เดินล่องน้ำบนภูเขาธรรมชาติ บ้านเรา เสียงน้ำไหลจกจกจก พาชม คลองน้ำไหลธรรมชาติบ้านเฮา พาชมน้ำตกธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา อ้อเห็นร่องน้ำพี่น้อง เห็นร่องน้ำธรรมชาติบ้านเรา เอาพาชมน้ำตกธรรมชาติบ้านเฮา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท่านด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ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 